ปัญหาการเจาะรังกระดุมผ้าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดตัดเย็บ การเจาะรังกระดุมผ้าง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆเข้าไปเรียนรู้ศึกษาได้เลยนะคะ อยู่ในคลิปนี้บอกเทคนิคดีๆ ก่อนจะเข้าไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะ ไปดูวิธีเจาะรังกระดุมผ้าง่ายๆ กับก้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แบ่งปันวิธีเจาะรังกระดุมผ้าสำหรับช่างเย็บผ้ามือใหม่กันนะคะ ในส่วนของรังกระดุมผ้า นะคะ สมมติว่านี่เป็นตัวเสื้อ มองเห็นไหมอะ สมมติว่านี่เป็นตัวเสื้อนะคะ สมมติว่านี่เป็นตัวเสื้อ นี่จะเป็นรังกระดุมผ้า รังกระดุมผ้าความกว้างของรังกระดุมผ้าที่พอเหมาะพอสวยพองามนะคะ ในส่วนของความกว้างจะอยู่ที่ครึ่งเซน 0.5 นะ ความกว้างนี่คือ 0.5 ความใหญ่ของรังกระดุม ขึ้นอยู่กับเม็ดกระดุมที่เราต้องการจะมาติดของตัวเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแฟชั่นหรือว่า เป็นเสื้อที่เราใส่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้ ความยาวนะ ความยาวของรังกระดุมจะอยู่ที่2เซนครึ่งหรือประมาณ1นิ้ว หรือเล็กกว่านั้นตามความใหญ่ของกระดุมที่เราจะนำมาติดกับตัวเสื้อนั้นนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ สาบนะ สมมติว่านี่เป็นสาบ เส้นแนวนี้เป็นสาบเสื้อ อันนี้จะเจาะให้ดูเป็นรังกระดุมเดียวนะ เราจะนำในส่วนของริ้นกระดุมตัวนี้จะใช้เป็นผ้าต่างสีนะ จะได้มองเห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะในส่วนที่ริ้นที่เราจะมาทำเป็นรังกระดุมเราจะตัดความใหญ่อยู่นะคะความกว้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กว้าง3ยาว3นะ ตัดสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วอัดผ้ากาว ใช้ผ้ากาวอัดหรือไม่เป็นผ้าแก้วลักกี้ก็ได้นะคะหนึ่งชิ้นอัดเข้าไป อันนี้คือด้านที่ผิดนะคะด้านที่ผิด นะคะในส่วนของตัวเสื้อนี่คือด้านที่ผิด นะ ด้านที่ผิด พอเราตัดผ้านะคะ เราจะตัดเป็นผ้าตามหรือว่าผ้าขวางก็ได้ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่เวลาเราจะมาวางในส่วนของตัวริ้นกระดุมกับตัวเสื้อ เราจะใช้ด้านที่ถูกประกบกัน อันนี้ด้านผิดนะคะ ด้านผิดที่กากบาท ใช้ด้านที่ผิดที่ถูกประกบกัน การวางนะคะ เราจะใช้ในส่วนของผ้าเฉลียง แต่เวลาเราตัดเป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ สี่เหลี่ยมแบบนี้ กว้าง3ยาว3นะ เวลาเราวางเราจะวางให้ตกเกณฑ์ผ้าเฉลียงทะแยงแบบนี้ เนี่ย นี่คือเกณฑ์เฉลียง นะคะเราจะวางให้ดูเกณฑ์แบบนี้ เราจะวางในส่วนของผ้าที่ถูกด้านที่ถูกประกบกัน วางในส่วนของด้านล่างของตัวเสื้อเลยนะคะ เดี๋ยวขีดเลยให้เพื่อนๆดู มือใหม่จะได้มองเห็นชัดเจนนะ แบบนี้เลยนะคะ เกณฑ์เฉลียง วางทะแยงเลยค่ะ วางทะแยงแบบนี้ เราจะใช้ในส่วนของเฉลียงจะได้สวยๆนะในการทำลิ้นกระดุมผ้า เข็มหมุดปักขวางไว้เลยค่ะ ปักฝีจักรนะคะเพื่อนค่ะ ปรับฝีจักรให้ถี่ๆย้ำว่าปักฝีจักรให้ถี่ๆนะคะปรับให้ถี่ๆเลย เวลาเราคลิปรังกระดุมจะได้ไม่ขาดไม่รุ่ยนะคะปรับฝีจักรให้ถี่ๆเราจะเริ่มเย็บตรงกลางของรังกระดุมแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ตรงกลางเลย ปรับฝีจักรให้ถี่เลยนะคะเพื่อนขา สำคัญมากตรงจุดนี้ เย็บไปเรื่อยๆนะคะพอถึงมุมของรังกระดุมใช้เข็ม จักรปักลงไปยกตีนผีขึ้นนะคะยกตีนผีขึ้นแล้วเราหมุนหมุนแบบนี้นะหมุน ก่อนที่เราจะยกตีนผีเราจะต้องปักเข็มจักรลงตรงมุมของรังกระดุมก่อนเข็ม จักรได้จังหวะในส่วนของมุมรังกระดุมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเอาตีนผีลงเดินหน้าต่อเลยค่ะ ย้ำว่าตรงนี้ต้องให้เป็นมุมเหลี่ยมสวยๆนะมือใหม่ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเป็นก่อนแล้วเราค่อยสปีดนะคะ พอถึงมุมเราก็เข็มจักรปักลงเหมือนเดิมยกตีนผีขึ้นนะคะยกตีนผีขึ้นแล้วหมุนนะคะหมุน ถ้าเราไม่ปักเข็มจักรลงเวลาเราหมุน จะขยับเขยื้อนนะคะตรงมุมของรังกระดุมจะไม่สวยนะคะพอได้จังหวะเสร็จตีนผีลงนะคะใช้ตีนผีลงเดินหน้าต่อเลยค่ะ พอถึงมุมแล้วก็ปักเข็มจักรลงเหมือนเดิมแล้วก็ยกหมุนเลยค่ะหมุนเหมือนเดิม นะคะตั้งสี่เหลี่ยมให้เป็นมุมฉากสวยๆนะ ตรงนี้สำคัญ ถึงมุมแล้วก็ ลงเหมือนเดิมยกเลยค่ะ เดินหน้าต่อค่ะพอถึงตรงที่เราเริ่มนะคะตรงนี้ไม่ต้องไปย้ำนะคะเราไม่ต้องไปย้ำแค่เดินผ่านนะคะย้ำไม่ได้นะคะเพราะว่าเราปรับฝีจักรทีเวลาเราย้ำจะเป็นก้อนด้านล่างเดินผ่านนิดเดียวยกออกเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะขลิบในส่วนของ ตรงนี้ใช้ปลายกรรไกรที่คมหน่อยจะเป็นกรรไกรขลิบก็ได้หรือ ปักกรรไกรก้ามปูนะคะ ส่วนตัวก้อยจะไม่ใช้กรรไกรก้ามปูขลิบเพราะว่าปลายกรรไกรจะเสียเร็วนะคะจะใช้กรรไกรตัดของเรานี่แหละแต่ว่าต้องคมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ให้ตัดมาถึงตรงมุมเหลี่ยมตรงจุดนี้สำคัญอย่าให้โดนเส้นด้ายที่เราเย็บนะคะถ้าเกิดเราขลิบโดนเส้นด้าย ถ้าเราขลิบโดนเส้นด้ายรังกระดุมในส่วนของมุมเหลี่ยมนะจะหลุด ลุ่ยขาดนะคะสำคัญขลิบให้สุดค่ะแต่อย่าให้โดนด้ายนะนี่ค่ะขลิบให้สุดเลยมองเห็นกันอยู่นะเอาชัดๆเลย นี่ค่ะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะสี่มุมเลย สี่มุมเลยนะคะนี่เลย ขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ แล้วพลิกนะคะค่อยๆค่อยๆกลับนะคะอย่าทำแรงนะคะหลุดนะถ้าทำแรงนี่หลุดลุ่ยเลยนะยิ่งเป็นผ้าไหมนะคะจบเลยนะคะค่อยๆจับยัดตรงนี้เข้าไปทีละมุมนะคะ นี่ค่ะยัดเข้าไปเสร็จแล้วค่อยๆดึงอย่าดึงแรงนะคะค่อยๆค่อยๆทำ นี่ค่ะ ก็จะเกิดรูปร่างหน้าตาลักษณะนี้นะคะ นี่คือด้านในของตัวเสื้อนะเอาพลิกกลับมาก็จะเป็นแบบนี้มองเห็นกันอยู่นะส่วนตัวก็จะไม่รีดนะคะจะไม่รีด เย็บรังกระดุมให้เสร็จก่อนแล้วจะรีดทีเดียวถ้าเกิดไปโดนเตาสำหรับก้อยนะคะส่วนตัวก้อยลองดูเทคนิคนี้ดูนะคะพอเสร็จแล้วเรียบร้อยให้พลิกในส่วนของตัวเสื้อขึ้นมาแบบนี้เห็นลิ้นกระดุมที่เราตะเข็บส่วนที่เราพลิก ขึ้นมาเห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ ตะเข็บตรงนี้สำคัญนะคะตรงนี้สำคัญ ให้เขาอยู่ตรงตัวเสื้อให้เขาอยู่ฝั่งของตัวเสื้ออย่าให้ผลักไปด้านของลิ้นกระดุมถ้าเกิดผลักไปส่วนของลิ้นกระดุมจะทำให้ลิ้นกระดุมหนาไม่สวยรีดยังไงก็ไม่สวยนะคะจับเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเห็นไหม แค่ใช้เล็บเรากรีดแบบนี้ก็อยู่แล้ว นะคะแล้วทำแบบนี้ใช้เข็มหมุดนะคะมือของเราเห็นไหมสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะค่อยๆเอามือดันนี่เลย เอามือดันแบบนี้ นะคะช่องไฟของมุมให้เท่ากันนี่ค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่เลย ให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะค่อยๆจับดันแบบนี้นะคะนี่ค่ะค่อยๆจับดันแบบนี้ แล้วใช้เข็มหมุดนะคะปักยึดตัวไว้ปักยึดในส่วนของที่เราจะทำตรงนี้ นี่ค่ะ จิ้มเอาไว้ ยึดแบบนี้นะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ ช่องไฟให้เสมอนะคะขึ้นอยู่กับมือเราไม่ต้องไปรีบนะคะขึ้นอยู่กับมือเราเวลาทำรังกระดุมแบบนี้ นี่ค่ะจับแบบนี้ นี่ค่ะเห็นไหม นี่เลยแบ่งช่องไฟให้เท่าๆกันนี่ค่ะ ปักไว้ให้แน่นนะคะตรงนี้สำคัญนะคะตรงนี้สำคัญหลังจากเราใช้เข็มหมุดปักยึดแล้วเรียบร้อยเราจะ พลิก นะในส่วนนี้มาเย็บการเย็บนะคะพยายามอย่าเย็บให้ล้ำมาของตัวเสื้อเราจะเย็บในส่วนของ ตรงมุมแหลมๆเนี่ยเดินแค่เดินผ่านนะคะแค่เดินผ่านแค่เดินผ่านนะคะ แค่เดินผ่านนะคะปรับที่จักพอดีนะคะไม่ต้องให้ถี่แล้วคลายจากเย็บปกติเริ่มต้นเย็บไม่ต้องไปย้ำนะคะแค่เดินผ่านนะคะถ้าย้ำเป็นก้อนสำคัญอย่าให้ล้ำมาตัวเสื้ออย่าเย็บโดนตัวเสื้อนะคะรังกระดุมจะย่นนะคะแค่เดินผ่านมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ดึงเขาออกมา นี่ค่ะ สองข้างทำเหมือนกันนะคะสองข้างทำเหมือนกันเอาพลิกนะคะ จัดแจงเขาดีๆนะคะตรงมุมนี้จัดแจงเขาดีๆนี่ค่ะ เห็นไหมมุมสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยที่เราคลิปเห็นไหมนี่ค่ะที่เราคลิปเล็กๆเย็บเดินผ่าน อย่าเย็บให้โดนตัวเสื้อนะคะเดินผ่านเลยค่ะ นี่ค่ะเดินผ่านแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เห็นไหมคะหลังจากที่เราเย็บเสร็จเราก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของรังกระดุมนี่ค่ะ เห็นไหม นี่เลย แล้วเราค่อยไปเย็บนะแล้วเราค่อยไปจัดการรีดให้เรียบร้อยส่วนในส่วนของด้านในนะตัดแต่งขึ้นอยู่กับเรานะ ตรงส่วนของมุมให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะแบบนี้นะคะตรงส่วนนี้ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ แบบนี้ ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้ว แล้วซ้ายขวาลายยาวให้เหลือประมาณ1นิ้วแบบนี้นะคะ ตัดแต่งให้สวยงามนะคะให้เหลือประมาณ1นิ้วตรงมุมเราก็แต่งเขาหน่อยนึง ให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะการเจาะรังกระดุมผ้าง่ายๆ อันนี้เจาะให้ดูแค่รังกระเดียวพอสังเขปนะคะ ค่ะพอเราจัดแจงทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย ค่อยนำไปรีดนะคะ ส่วนตัวก็จะเจาะรังกระดุมผ้าแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ วิธีเจาะรังกระดุมผ้าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดเรียนรู้นะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ